ป้าด พี่น้อง ป้าด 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 ขอป้าดดังๆ หน่อยเด้อ โอ้โห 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 ไข่ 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 สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พบพ้อกับสาวกะเลิงพาเลาะคือเก่า
คือเก่า
มาต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เมื่อกี้นี้ จักสิเอาใส่มุมใด ขอต่อ EP 2 ด้วยจ้า
หลายเนาะ
มันสิยาวโพดเนาะ บ่าวตองเนาะนี่
ยาวเลย
เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง
เห็ดปลวกครับ เห็ดปลวก
ปลวกจ้า เห็ดปลวก
บังแท้นี่
สิได้
ตัดออกให้ดู เออ พอ
ปลวกล้วนๆ มา ต่อ
เก็บ
เก็บ ขออนุญาตเก็บนะคะ
กระต่ามา
กระต่ามา
ดึงลูก
ดึงเลย ดึงเลย ก็ดึงได้เนาะ
ดึงได้ หักสั้นๆ นี่หยังอะ
ดินบ่ออกก่อน
โพนปวก
บางดอกก็ออก บางดอกก็บ่ออก ตื่นเต้นขนาดเลย ตื่นเต้นขนาดเลย
มดได้ มดได้
ใช่
นี่ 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 ตัวดำ
โอ้ บ่าวตองมดอาหารเพิ่นบ่ได้กัดบ่
แม่นบ่
เพิ่นตัวใหญ่ๆ ไปนะ
แม่นมดลิ้นบ่
บ่แม่น บ่แม่น มดลิ้นมันต้องสีดำๆ ตัวเรียวๆ ยาวๆ กัดเจ็บขนาด
นี่ไปสองจุ่ม เอาจุ่มนี้บัดนี้
แหกหมานด้วยเห็ดปวก อุ้ย ต้องขออภัยด้วยจ้ะ นึกว่าสิดึงออก ตัวนี้ดึงออก หนึ่ง สอง บ่ออก บ่ออก ปาดเอา ไป ต่อ มาต่อ ต่ออีกจุ่มหนึ่ง สองมือเลยสาวไข่กะ ขออนุญาตสองมือเลยจ้ะ นี่ นี่ โอ้ย จะมางามปานนี้ นี่พุ้นนะ มา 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 ต่อ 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 ต่อ
ยังไง มันก็มีเด้อ
เฮ้ย
นี่
ดึงออกได้อยู่ บ่ได้เนาะ บ่ต้องเนาะ
ดอกปวก ปวกแง้นไอ้ปวกใหญ่
ปวกใหญ่ ใหญ่กว่าหั้นอีกเนาะ เนาะ มืด อุ้ย แต่หมู่เดียวนี่ก็พอแกงแล้ว
ไป
พอแล้ว เห็ดละโงก โอ้ย ปาดออก เห็ดละโงก เห็ดปวก พออีก เห็ดปวก
ปวกใหญ่ได้นี่เนาะ ปานเพิ่นบักใหญ่พู้น
ขาดแล้วได้ข้างล่าง ตัวนี้ดิ ยังบ่ขาด โอ้ย ดอกเพิ่นขาหักไม้ จุ่มเดียวเนาะ
จุ่มเดียว
จุ่มก็เอา
จุ่มละสี่ห้าดอก
ค่อยหาไป บ่ต้องให้ปวกหลาย
ไป
หมานแล้ว
พออีกแล้วจ้า
หมานแท้ ต้องขออภัยด้วยจ้ะ เก็บเห็ดบังกล้อง มุมมันบ่ให้เนาะบ่าวตองเนาะ
คาต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้บ่ใหญ่ดอก โอ้ ดอกหนึ่ง เอาดอกหั้น แต่นี่ออกดีดีเด้ ทุกปีดอกวะ คนเพิ่นเคยออก เพิ่นออกเลยพี่น้อง หาเห็ดระโงกบ่ยาก เบ็ดเสียเลยเนาะ
เพิ่นเคยออกเนาะ
เฮาเคยได้บ่อนใดก็
ว่าแล้วเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ว่าสิคุย
บ่ ปกติเห็นในบ่อนเก่า บ่อนบ่เคยได้ก็คือบ่ค่อยเห็น งามขนาดดอก
ไป
ไป
ดอกเดียวบ่ บ่าวตอง วางนี่ บ่รวมทางหลังเลยค่ะ
พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง
มาอีกละ
ดอกใหญ่อันนี้ โอ้ เห็ดระโงกอีกแล้ว
บ่าวตองรู้สึกว่าคนหานี่สิหมดแฮงเลย ค่ำบ่ายมาแล้ว
เริ่ม
บ่ายมาแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
เดี๋ยว ยังอีกไกล
เห็นบ่ อดเอาเนาะ เอาสู้ๆ
โอ้ ดอกนี้งามบ่เห็นนี่นี่
อะไรนี่ โพดดอก
บัง
มันบ่แม่นแล้ว ดอกปานนี้ยังบ่ไปเห็น
บัง มันบัง
ทางไหนอีก
พี่ทางหลัง พี่น้อง
ได้ โอ้มาเด้อ
มุมนี้ โอ้ ดอกใหญ่แท้ สองดอก
มันเน่าบ่ตองเอ้ย
เน่าเลย
เน่าเลย
เออ เน่าก็อย่าแล้ว นี่ก็เน่านี่ ออก
เสื้อเนาะ
ออกใหม่ นี่ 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 นี่
โอ้ นี่ นี่ นี่
ออกบังๆ มา มาทางพี่ คาเครือนี่ แล้วก็เน่าเลยหั่นในตีน แม่นบ่
ที่ไหน นี่บ่
เน่าแล้ว
มันบ่แม่น
พี่ ตัวพี่แม่น
มีคนเพิ่นมาอาหารก่อนเลย บ่แม่นเห็ดระโงก
ตัวนี้แม่นเนาะ
ตัวนี้แม่นค่ะ มันบ่แม่น มัน
เครือพี่น้อง
แม่นอันนี้ค่ะ
ดมก็สิหอมโลดแม่นบ่
เพิ่นมาหาคนแล้วตัว
เครือหลาย ดึงกัน
แสดงว่าเพิ่นหาก็เป็นไข่นำบ่ตอนนี้
ดึงกันยังอย่างยังอย่างเครือ ลองหัก ดอกใหญ่กระดอเนาะ โอ้
เอาแต่ดอกออกมาเลย
เครือหลายพี่น้อง จักสิดึงกันไปได้ เอา เอาเครือ ไป ไปต่อครับ
พี่น้องเอ้ย มันกระดอกกระเดียแท้ๆ อยากบอกว่าหามุมใดก็บ่ดีเด้อค่ะ
มันแดด
มันแดด ภาพบ่สวยขออภัยเด้อจ้า
เน้นหลายไว้ก่อนครับพี่น้อง
เน้นหลายไว้ก่อน
เน้นหลาย
ปาดเลย นี่ สาวไข่ก็จักสิเอามุมไหนก่อน
อิหยังฮะ ข้างล่างฮะ บ่แม่นบ่
แม่นแหละ เก็บบ่ถึกใจก็ต้องขออภัยนำด้วยจ้ะ
ขออภัยพี่น้อง เน้นหลายไปก่อน
บางคนบอกว่า โอ้ย เก็บบ่น่าเบิ่งเลย
ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
ที่ถึกใจผู้คนก็อันนั้นน่ะเนาะ
นี่ใดก็ไต่ต้นแหน่ เบิ่งให้แหน่เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ แชวบ บ่ต้องเอ้ย กระต่าเฮานี่ เดี๋ยวมื้อใหม่สาวไข่สิเอามาสองตะกร้าเด้อ
ปลาใหญ่พร้อมบ่
ปลาใหญ่พร้อม
ปลาใหญ่ก็มี แต่ว่า
อันนี้ลอง ลองมามื้อแรกเนาะ
เทสเบิ่งก่อน
เอามามื้อแรก
มื้อแรก
มามื้อแรกก็เฮาก็หมานโลด พอหมานเลย กระต่าน้อยเฮามันก็เต็มบัดนี้ ได้คนหมานเนาะ เฮ็ดจังใด
<laughs>
คนหมานเฮ็ดจังใดก็หมาน
ข้างล่างยังขาวจั๊วะเด้ครับ เนาะ
งามค่ะ ยังงามอยู่ค่ะ
บ่แม่นว่าเพิ่นบานเลยเอาบ่ได้ เอาได้ตัวนี้ แกงแซ่บ เออ
แม่ข่อยเด้
เราสิกินแบบนี้ ยาย
แม่ข่อยคนบ่มีแข้วเนาะ
มีแข้วบ่ค่อยดีผู้เฒ่า
เอาแล้วบาดนี้
เต็มบ่
เต็มแล้ว
อย่าห่อเต็ม
เฮ็ดได้มันเต็ม
อย่าห่อเต็ม เต็มพี่น้อง ไข่เพิ่นก็ผู้งามขนาด เอาตัวนี้หุ้มแล้ว บ่เหลื่อมมาได้ตัวนี้ เอาบาด
เอาบาดนี้ เอาบาดนี้ ข่อยสิหาวางไซบาดนี้
ถุงข่อยก็หมดบาดนี้ เอาลูก
ข่อยก็หมด เอา ข่อยสิได้ถอดเสื้อพุ้นละบ่ใส่แบบนี้
มันขึ้น
เอา ขอโทษค่ะ เอาออกค่ะ เอา ใส่แบบใด
เอาพี่น้อง
ใส่แบบใด เอา
เอาเลยเด้อบัดนี้ เอายังบ่หมดเด้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตัวนี้ดู
ขออภัยด้วยจ้ะ บ่าวตอง เจ้ามันหมดแค่หั้นบ่
ยังมีอีกบ่เนาะ เปิดเอาในดินก็มีสิ เอาเกี่ยวในดินไปเห็ดเผาะบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวตอง
เบิ่งดูตัวนี้
บ่แม่น
พี่น้อง ตัวนี้บ่แม่น
ตัวนี้แม่นเด้อจ้ะ สาวไข่เห็นแต่ดอกละ
เพราะว่าเห็ดละโงกสิบ่ติดกันแบบนี้
เห็ดละโงก
เออ นี่
ดอกเพิ่นสิบ่
เพิ่นสิบ่ติดกันพี่น้อง
แล้วดอกเพิ่นสิกลมแบบนี้ แบบนี้เห็ดละโงก
ผ่าเบิ่งดู เอาเทสให้พี่น้องเบิ่ง
ผ่าเด้อ เดี๋ยว
แล้วค่อยไปล้างเอา นี่พี่น้อง เพิ่นมีดอกโลด
ขาว
อันนี้เพิ่นบ่มีเด้อนี่
อันนี้เพิ่น
ออกมือนี่
นี่นี่นี่จ้ะ เพิ่นบ่มีดอก
เพิ่นสิบ่มีดอกแล้วก็เพิ่นสิบ่ติดกัน เห็ดละโงกเพิ่นสิบ่ติดกัน
เพิ่นสิบ่ ดอกเพิ่นสิงามแบบนี้
เออ เพิ่นสิออกมาแบบ
ยังออกอีกอยู่นี่ ยังออกอีกนี่
ตัวนี้บ่แม่น เอาก็บ่เอา ไป ใช้กระต่าเฮา
นี่เด้กระต่า โอ้ย หวังใส่เลย
ไปต่อครับ
ไปถอดเสื้อคักๆ ไป ไปต่อ
เปลี่ยนเสื้อใส่แล้ว
เห็ดผึ้งตองแดงพอแล้ว
นี่ก็แกงแซ่บ นี่ก็
แซ่บ เจอแต่เห็ดแซ่บๆ มาเด้อไอ้น้องเด้อ ไผจะได้ไปแกงก็มาเอาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ หมานแล้วเด้อ เฮาได้กินแล้วเด้อ
เฮ็ดหยัง
สาวไข่เป็นผู้เสียสละ ถอดเสื้อคลุมหัวเลย โทน
นี่สาเหตุที่ถอดนี่
เต็มครับ
ยุ่มแล้ว ยุ่มเสื้อแล้ว
ต้องถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
พี่น้อง จำเป็นต้องถอดเสื้อ
เสียสละค่ะ
เหลืองก็เฮ้อผู้
ดอกบานก็อย่าให้มันอยู่ในกระต่าเนาะ
เออ ถ้าย้ายดอกน่ะมันมุ่น นี่ ดอกที่นี่นี่ โอ้โห มันคัก
คนเสียสละบัดนี้
เอา
เอา เอา เป็นหยังตัวนี้มันจุ่มอยู่
เหลื่อมๆ เอ้า พี่น้อง ไปเป็นยามบ่าย
บ่ได้ตั้งแกงอันเด้อจ้ะ หลุด เห็ดละโงกเหลืองเพิ่น
ช่วง 3-4 โมงบ่นี่เฮ้ย
จักเลยเด้อ ลืมเวลาแล้ว
เหลื่อม เหลื่อมพี่น้อง
ที่แน่ๆ นี่สาวไข่หิวข้าวแล้วบ่ต้อง จักโมงแล้วบ่รู้ ก็อยากสู้ๆ
เอาเห็ดก่อน
เอาเห็ดก่อน สิเอาจนบ่มีเห็ดให้เก็บเลยเด้อ
บัดนี้เหลืองเฮ้อ
สาวไข่ก็สิสู้จนบ่มีเห็ดเก็บพู้นแหละมื้อนี้ค่ะ เสื้อสาวไข่นี่ก็ได้
จักดอก ดอกเดียว ตัวน้อยก็มี
ตัวน้อยก็มี เห็นบ่ ดอกตะมุตะมิน่ารักปาน นี่ดิ
มันเคยเอาอัน
นี่ดิ
ปีกายก็เอาเนาะ
เอาค่ะ เอาคู่ปี ดิ
เอา
ถือบ่ ต้องถือ ถืออันนี้ถือ
นี่ เห็นอีกแล้วนี่
ไข่เด้อค่ะ ไข่เด้อค่ะ มาพ้อไข่เด้อค่ะ
ด้วย
ไข่แห้งขนาดนั้นเนาะ เสือเด้อค่ะบัดนี้ มาน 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 ไข่เห็ดระโงกขาวอยู่มาเหลือง บ่ต้องเลย บ่แม่นเห็ดระโงกเหลืองเลยนี่ เห็นบ่คะ
เป็นขาวๆแล้วบ่
เพิ่นโผล่หัวเลยนี่ดิ โผล่หัวขาวๆ เพิ่นหันดอกน้อยเนาะ
ฝนบ่ตก มันเป็นลำพัน
ของน้อยหลังใหญ่ งานบงคือเด้อค่ะ ขอกินก่อนแล้ว งานนี้
จะไข่อะ
สีไข่หมอนี่ เด้ อุปกรณ์ใส่เห็ดเฮาก็
เอ้า เทื่อนั้นจึงจะตัวใหม่
เนาะ เทื่อหน้า
ตัวใหญ่มา ละโงกเหลืองบ่
บ่แน่ใจ ลูกเหลืองเขายังหาก็เห็นหมู่เดียวได้แต่มัน
บ่ค่อย ยังบ่ค่อยออกดอก
ละโงกขาว อยู่นำกัน บ่ต้องเอ้ย ใกล้กันให้ดี
เอานี่เราพัดเกือบไป
บ่ต้องหากออกให้ดี มีคนเอาเลยเนาะ
เออ
นี่หากออก
โอ้ย เจ้าเขี่ยอยู่
นี่ยังออกอยู่บ่ตรงนี้ ยังออกอยู่ ไปไปไป เออใหม่ อุ้ย เจอหมู่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งตองจ้ะ หมู่หนึ่ง แซ่บแท้เด้อ โอ้ บ่าวตอง อย่าฟ้าว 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 นี่ดอกน้อย หากออก ป๊อ มึงหากเป็นจุ่มออกเลย นี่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 
อย่าเพิ่น สองสามมื้อก็ใหญ่
อื้อ มันใหญ่
ดอกคันนี้แม่นบ่ ทางนั้นบ่แม่นบ่ บ่แม่น บ่แม่น ดอกน้อย
พี่ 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 พี่
โอ้
ทางพุ้นก็มี โอ้ งามขนาด อ๋อ น้ำมือเจ้าก็แม่นบ่ต๊อก
ซาวไปเลยครับ บ่เห็นนะ
โอ้โห หลาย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  ดอกนี้เน่าเลยเนาะ บ่าวตองนี่ก็แม่นพี่พี่ อ๋อ ยังเปิดยังเจอ
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกดู พี่น้องบ่เห็น นี่ นี่ เห็นไหม
โอ้โห
เอาดอกนี้ก่อน
ตากล้องบ่ บ้า ไปมันบ่ทันเลยเด้นี่ตากล้องบ่ เฮ็ดนี่ได้เนาะ นี่คนเก็บเห็ดเห็นหลายตื่นเต้นเนาะ มีวะ
บ่เห็นเด้
บ่เห็นแล้วเนาะ
โอ้ เป็นหมู่นี่เห็ดนี่เนาะ
หมู่ใหญ่คัก โอ้โห โอ้โห เห็นอีกแล้ว
พี่ทางพี่ โอ้ หลายดอกเด้
หลายบ่
นี่แถวนี้ ดอกพอดีงามเลยนี่
อ๋อ พี่เด้อ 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 เอ้า เจ้าเคยเห็นดอกนี้
ดอกนี้ก่อน แกงแซ่บนะ เห็ดนี่ยำ
หวาน
ตกเอาเลย กึด ยำกึดกึดกึด เอาดอกนี้
โอ้ เห็นอีกแล้ว อันนี้ดิ ตรงนี้เนาะ จะใครเห็นผู้ นี่ สองดอกบ่ตรงเอ้ย
เอ้ย
นี่ดิ อุ้ย
จังหน่อยเห็ดนั่นออกแล้วเนาะ เห็ดไข่ มันละบ่ บ่ต้องเขี่ยเด้เฮา ผมบ่เขี่ย เอาเห็นนะ เอา เห็นยังน้อยมันสิ เพิ่นสิแตก เพิ่นสิหักเนาะ ไป
อื้อหือ ย่างไปย่างมายังบ่ทันไปฮอดไสเลย ตัวนี้นอนแล้ว ตัวนี้ก็นอนแล้วบ่ต้อง นี่ ตัวนี้เขี่ยล่มด้วยจ้ะ เสียก็ได้
เสียแล้ว
เออ พี่น้องเอ้ย
งาม
ห่างงาม
เห็ดแซ่บ โอ้ย นี่มันงาม นี่ดอกน้อยฮะ เห็นบ่ นั่นแหละ
เฮาก็บ่ได้อันก่อนเนาะ บ่ได้เขี่ยเบิ่ง พี่น้องเอฟซี เพราะว่าเสียงดังแท้ ขออภัยด้วยจ้า
ยามแลง ใบตองหลาย
ใบตองหลาย
ยังมีอยู่บ่ทางพุ้น
พี่เด๋
โอ้ จักดอกนะ
โอ้ย โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เกือบเหยียบ
เหยียบเห็นบ่
สีคือกันเลย
เอาไปเปิดก่อน ตรงนี้ก็มีนี่ ที่เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นแวบๆ
เดี๋ยวได้บ่นี่ เอา
เอาไข่ด้วยค่ะ
เห็ดเหี้ยบ่นี่
แต่นี่แหละบ่ตก พี่ พี่ โอ้ย มันจะเคลียร์หลาย
เสียงดัง
ว่าเสียงดัง เห็นอีก เห็นอีก ดอกน้อยเห็นอีก
สีคือกันหมด อันนี้น่าเกลียดนะ นี่ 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 เอา
ที่ใด
นี่ ข้างใน นี่ สองดอก นี่ นี่ นี่
นี่บ่ บ่ได้เห็นเด้อจ้า นี่คือกัน
เอามีดเขี่ยเอา
แล้วทีแรกพยายามว่าสิบ่เขี่ย ให้เพิ่นใหญ่ บัดนี้เพิ่นไปเห็น ให้เพิ่นใหญ่จะมาเอา เดี๋ยวมาคุมื้ออยู่ดอกเนาะ คือมีแต่ดอก โอ้ย เดี๋ยวการเพิ่นเน่าละ จักดอกนี่บ่ตอง
หลายดอกอยู่เลย ทั้งน้อยทั้งใหญ่
ทำไมอีก ตาลายเลยได้นี่
พี่ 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 มีสองดอก ดอกนี้ ดอกนี้ สองดอกนี่
เหลียวไปเหลียวมาก็สีคือกันเลย
อันเดียวกันเลย
อันเดียวกันเลย
เห็ดเผิ้งตองบ่
เผิ้งตองแดง
แม่นตองดำตองแดงนี่เนาะ
จักทางอื่นเพิ่นสิฮ้องเห็ดเผิ้งอย่างอื่นเนาะ บางที่บางที่ก็ฮ้องบ่คือกัน
นี่ เห็ดคู่เลยนี่
หมดแล้วบ่ อยู่ไสอีก เห็นเท่านี้ เจ้าไข่เห็นอยู่
คู่บ่ โอ้ พี่น้อง เดี๋ยวไปเห็นบ่ล่ะ คือกันเลย
คือกันเลย แล้วมันก็สิเป็นเสื้อสาวไข่แล้ว
เสื้อพุกเสื้อ ไป โอ้ โนนๆ นี่แม่นอยู่เลย โนนๆ
ก็แม่นทุก ปาด
เห็ดแซ่บ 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 แซ่บเบิดแหล้วเห็ดเนาะ ของธรรมชาติ ตามฤดูกาลนี่ แม่นเบิดบ่
เราสิพยายามเปิดเอาแต่ตัวมันนูน
ๆ งอมได้ดอกนี่ สองดอกบ่ เบิ่งดูบาดนี้ บ่หมด มีอีกแล้วแหละ
แต่มันยังดอกน้อยอยู่ มื้อใหม่จั่งเอา ต้องเปิด โอ้
โอ้ย สองงามเลย
เห็ดเจ้าไข่ลูก เห็ดลุค่ะ
มันขาดบ่ได้ฮะ
ขาดหว่างคอ อันนั้นหลุด
ไอ้เครือหลุด
เครือหลุด บ่เป็นหยัง มัดใหม่
เอา ยุ่ม ยุ่ม
มัด เลย มัด มัด มัด
พี่น้อง เดี๋ยวมัดก่อน
นี่จ้ะพี่น้อง ผลงาน 2 EP ของเฮา มื้อนี้ เห็ดปวก เห็ดระโงก
เต็มๆ เลย
เอาเสียมือจังได๋บ่าวตอง
ใส่ถุงใส่หยังถือเมือ ไป ไป บัดนี้ ค่ำแล้ว
ค่ำละ
ค่ำ 4 โมงแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวกะเลิงพาเลาะหน่อยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ เก็บบาดนี้